หรือรู้รวมๆบริเวณนี้ นะเราต้องเชื่อมั่นตรงนี้แล้วเราก็ใส่ใจแล้วเราก็จะต้องมาเข้าใจอีกว่า เนี่ยรู้แค่นี้แล้วก็เพียงแค่รู้ว่ามีลมเข้าออกบริเวณนี้ นะแล้วก็พยายามใส่ใจอยู่ตรงนี้แล้วก็อย่าไปใส่ใจจุดสัมผัสมากเกินไปอย่าไปใส่ใจจุดกระทบบริเวณเหนือริมฝีปาก มากเกินไปเพราะว่ามันก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดอาการตึงเกิดอาการธาตุหรือถ้าเกิดเรารู้ลึกขึ้นไปเนี่ย มันก็จะเกิดอาการตึงมากเกินไป สิ่งต่างๆเหล่านี้ครูบาอาจารย์ก็จะช่วยทำให้เราไม่ลังเลสงสัยว่าไม่ควรจะใช้สายตามองนะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมั่นใจว่าเราจะระวังไม่ใช้สายตามอง เราจะรู้อยู่แค่จุดสัมผัสไม่ไปเพ่งจุดสัมผัส เป็นอารมณ์มากเกินไปใน ถ้าเราทำมากไม่ไปหาจุดสัมผัสภายในภายนอก ไม่กัดฟันผ่อนคลายร่างกายอะไรทำนองนี้ งั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะทำให้เราเชื่อมั่น นะความเชื่อมั่นนี้เราก็จะไม่ลังเลสงสัยขึ้นมาเนี่ยงั้นในตัวที่เราเนี่ยเชื่อมั่นในพุทธคุณนะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ที่นำคำสอนที่เป็นหลักธรรมนั้นมาบอกเรา มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ลังเลสงสัย หรือถ้าเราทำทำไปแล้วเนี่ยโอ้มันมันไม่ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์เนี่ยเราต้องเจริญมรณสติ ใช่ไหมทำให้เรานั้นโอ้โหความตายเป็นสิ่งที่แน่นอนหายใจเข้า ไม่หายใจออกก็ตายอะไรทำนองเนี้ยหายใจเข้าก็ตายแน่นอนหายใจออกก็ตายแน่นอนบางทีมันทำให้เรานั้นตื่นตัวบอกว่าไม่ประมาทนะแม้แต่ลมหายใจเรายังโชคดีนะที่ยังมีลมหายใจเหลือให้ในการที่เรานั้นเนี่ยจะได้มาเจริญกุศลอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ประมาทแม้แต่ลมหายใจเดียวในการที่จะอยู่กับเขาเนี่ย นั่นเป็นความแยบยลนะเมื่อจิตเนี่ยอยู่กับกุศลอยู่กับอารมณ์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นพุทธานุสติที่ทำให้เราเชื่อมั่น นะมีความรู้สึกอาถรรพ์ล่าเริงกับการที่ มีพุทธคุณคุ้มครองอยู่แล้วเราก็เชื่อมั่นว่าเราจะเดินตามรอยบาทพระศาสดาจนถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้เนี่ย นะหรือเรามีเมตตาตอนนั้นเราก็มีแต่กุศลเกิดนะ หรือเราจะมีอสุภะ ภาวนาอยู่ นะมีตัวมรณสติที่เรานั้นเนี่ยทำให้เรานั้นเนี่ยมี มีความไม่ประมาทในการที่จะมีสติอยู่ตลอดเวลาเนี่ย งั้นฝั่งอกุศลมันก็จะไม่เกิดโดย โดยที่ใจมันจะอยู่กับกุศลอยู่เรื่อยๆนะเมื่อใจเรานั้น มีสิ่งต่างๆมีอารมณ์นิมิตอื่นเนี่ยเป็นตัว ตัวหล่อเลี้ยงนะ มันก็ทำให้เรานั้นเนี่ยอยู่ในสภาวะของการที่อยู่กับฝั่งกุศลและเมื่อเรานั้นเนี่ยใจสงบเพียงพอแล้วเราก็มารู้ลมหายใจเข้าออกอย่างเป็นธรรมชาติหลังจากนั้นสิ่งต่างๆที่เป็นนิมิตอื่นก็ไม่จำเป็น ก็ถือว่าเรามาทำอารมณ์กรรมฐานหลักของเราได้นะ งั้นขั้นที่หนึ่งเนี่ยก็พยายาม ถ้าเรานั้นใช้นิมิตอื่นให้ชำนาญ อันที่สองในวิตกสันฐานสูตรเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยควรจะ ถ้าเกิดมันมีอารมณ์รั่วเข้ามาแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะต้อง ใช้พิจารณาโทษนะว่าอ๋อนี่มันเป็นไอ้กามฉันทะที่เราติดยึดนะมันไม่ดีนะมันเป็นโลภะและมันกั้นความดีของเรา นะอันนี้เราถึงจะมาใช้การพิจารณาว่าอ๋อนี่มันเป็นตัวความพยาบาทมันเป็นตัวโทสะอ๋อมันเป็นอกุศลนะอันนี้คือการพิจารณาแบบง่ายๆ นะหรือเรานั้นเนี่ย ทำทำไปนะแล้วเราก็ มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราลังเลสงสัยขึ้นมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะถ้าเราไม่ถามครูบาอาจารย์นะเดี๋ยวเราก็จะทำไม่ได้เราอาจจะต้องใช้การสอบถามครูบาอาจารย์ในการที่ว่าเอ๊ะเราติดปัญหานี้เราไม่แน่ใจว่าเราทำถูกหรือผิดก็ควรจะสอบถามครูบาอาจารย์แล้วเราถึงจะพิจารณาได้ว่าอ๋อนี่มันไม่ดีนะ นะหรือเรานั้นเนี่ย รู้สึกตอนนี้มันไม่อาถรรพ์ล่าเริงแล้วโอ้มันไม่ได้นะถ้าเกิดมันทำด้วยใจที่มีไม่มีฉันทะเนี่ยเรารู้ว่ามันเป็นมันเป็นตัว ตัว ตัวฝั่งของ ถีนมิทะที่มันเป็นฝั่งของตัวนิวรณ์เนี่ยอันนี้ก็เราก็จะรู้โทษแล้วเราก็พยายามจะแก้ไข พยายามที่จะมองพิจารณาว่ามันไม่ดีมันไม่ดีแค่นั้นเองนะซึ่งเราจะรู้ว่ามันดีไม่ดีเนี่ยเราก็จะต้องมีพื้นฐานของธรรมะพอสมควรนะเราถึงจะพิจารณาโทษได้ดีขึ้นเรื่อยๆได้อันที่สองแล้วนะก็คือเห็นโทษก่อนเลยว่าโอ้มันกั้นความดีเราอย่างน้อยๆก็แค่นี้นะ อันที่สามเนี่ย โดยหลักการทั่วๆไปเนี่ยมันจะมาจากค่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะหรือถ้าเราเนี่ยเอาไม่อยู่เราพิจารณาโทษแล้วมันก็ยัง มันก็ยังขึ้นมากวนมันก็ยังมีความฟุ้งซ่านอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันจะต้อง เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอิริยาบถ นะหรือการที่เรานั้นเนี่ยจะ ใช้ตัวยาที่แรงขึ้นอย่างเช่น ถ้าเกิดเราเจริญพุทธคุณนะแล้วเราเนี่ยไม่สามารถน้อมระลึก ง่ายๆได้บางทีเราต้องมาสวดมนต์เสียงดังๆมาเจริญอิติปิโสสวดมนต์อยู่ในใจมันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะดังๆในใจให้มันตื่นขึ้น อะไรทำนองนี้แทนที่ว่าเราจะระลึกแค่พุทเข้าโธออกนะหรือระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า มันระลึกแล้วมัน มันมันก็ยังไม่สามารถทำให้ใจเราสงบอาถรรพ์ได้บางทีมันต้องมาสวดมนต์หรือนั่งหลับตาแล้วมัน มันก็รู้สึก ยังฟุ้งซ่านยังไม่สงบแล้วเราก็ พิจารณาโทษก็แล้วนะมาทำเมตตาก็แล้วมันไม่ได้บางทีมันต้องปรับอิริยาบถลืมตาหรือไม่ก็ลุกขึ้นเดินจงกรมเลยทำนองนี้อันนี้ก็คือการใช้กลยุทธ์ในการเปลี่ยนอารมณ์ไปสู่อารมณ์ที่มันทำได้ ง่าย หยาบกว่า นะพอเราปรับอารมณ์ที่มันทำได้ง่ายจนกระทั่งมันมันพอที่จะทำให้ใจเราสงบอยู่ในกุศลในขั้นที่มันยังไม่ลึกมากเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลงไปลึกได้เอง คราวนี้อันที่สี่เนี่ยพระบรมศาสดาเนี่ยให้ใช้ในเรื่องของการที่เรานั้น เริ่ม บางทีเราต้องเริ่มพิจารณาหาความจริงว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มัน ความจริงมันคืออะไร นะการพิจารณาหาความจริงถ้าเกิดเรามีที่ปรึกษาดีเราก็อาจจะสอบถามครูบาอาจารย์นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญหรือเราเนี่ยต้องฟังธรรมเราจะต้องมีธรรมะมากพอนะถ้าเกิดเรามีวิปัสสนาญาณเราเราสามารถเข้าใจสภาวะธรรมตามความเป็นจริงได้เนี่ยการพิจารณา ว่าต้นตอของปัญหาในการที่มันทำให้เกิดนิวรณ์นี้มันคืออะไรเนี่ยเราก็จะพิจารณาได้พอพิจารณาได้มันก็วางได้เช่นเดียวกันนะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยถึงจะมาเป็นเรื่องของการบังคับนะ ในการที่เราจะข่มจิตของเราเนี่ยให้ให้สงบอยู่เอาอยู่โดยการหักดิบในในในการทำนองนั้นในการที่เราเนี่ยจะไม่ยอมให้ใจของเรานั้นเนี่ย นั้นมัน มันพลุกพล่านไปตามนิวรณ์ตามกิเลสของเรา เห็นไหมว่าการที่เราจะไปสู้กับนิวรณ์เนี่ยไม่ใช่เราเนี่ยจะไป กัดฟันสู้ ไม่ใช่เราจะไปบังคับจิต อันนี้เป็นอันหนึ่งที่อยากจะให้เราเห็นในมุมของการต่อสู้กับนิวรณ์หรือการที่เราเนี่ยนะจะพัฒนาจิตให้เราเอาชนะนิวรณ์ได้เนี่ย ขั้นสุดท้ายถึงจะใช้อันนี้ นะงั้นพระบรมศาสดาเนี่ยให้ใช้วิธีตั้งแต่อันแรกก็คือใช้สัพพทกกัมมัฏฐาน นะในการที่มีนิมิตอื่นในการที่เราอยู่กับกุศลแบบเป็นเมตตาเป็นพุทธานุสติเป็นอสุภะเป็นมรณสติให้เป็นพื้นฐานเลยไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะไปชนกิเลสไปเห็นกิเลสแล้วจะไปบังคับหรือไป จัดการกับเขาโดยการไปหักห้ามตอนนั้นอันนี้เป็นวิธีสุดท้ายในการที่เราเนี่ยใช้มา จนกระทั่ง ใจของเราเนี่ยมันเริ่มสงบแล้วก็อ่อนแล้วแล้วเราก็เปลี่ยน เหมือนกับว่าเราก็เลยดับไอ้นิวรณ์นั้นได้ อย่างเป็นขั้นเป็นตอน นะงั้นโดยโดยรวมๆเนี่ยที่อธิบายให้ฟังว่าตั้งแต่ เราเนี่ยต้องใช้นิมิตอื่นก็คือพยายามทำกุศลให้เกิดขึ้นจาก พุทธานุสติเมตตาภาวนาอสุภภาวนาแล้วก็ ตัว มรณสติ และหลังจากนั้นเนี่ยไอ้การพิจารณาโทษเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราใช้ หลังจากขั้นแรกที่มันเริ่มรั่วไหลเข้ามาบ้างแล้วถ้ามันไม่ไหวก็เปลี่ยนอารมณ์ นะถ้าเปลี่ยนอารมณ์แล้วเนี่ยมันสงบสงบลงบางทีเราก็ถึงจะพิจารณาความเป็นจริงได้บางคนเนี่ยใช้การพิจารณาจนสามารถหลุดจาก เรื่องนั้นเนี่ยที่มันผุดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันแก้ไม่หายสักทีเนี่ยพอเรานั้นเปลี่ยนอารมณ์พอเราเนี่ย เข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยบางทีเราก็จะสามารถพิจารณาได้จนในสุดท้ายแล้วถึงจะใช้วิธีที่หยุดโดยโดยกดข่มไว้ด้วยจิตอีกทีนึง งั้นอย่าไปใช้วิธีการบังคับแล้วก็ไปข่มจิต เป็นวิธีการแรกอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่จะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องพยายามทำทำเหตุ ให้เกิด อธิจิตหรือเกิดสมาธิ ขึ้นมาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตามคำสั่งสอนของพระบรมศาสดานะแล้วถ้าเกิดเราเนี่ยทำได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยทำเหตุได้ถูกต้องนะแล้วเราเนี่ยทำได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราสำเร็จแน่นอนนะงั้นอันนี้พูดให้เราเนี่ยเห็นภาพของสัพพัตถกกัมมัฏฐานทำไมถึงสำคัญเป็นอันดับหนึ่งในการที่จะใช้ในการจัดการนิวรณ์ของเราโดยการเป็นนิมิตพิเศษ นะในการช่วยเสริมในการที่เราจะทำตัว นิมิตหลักของเราเนี่ย ที่เป็นอานาปานสติของเราให้สำเร็จ นะ อันนี้ก็ มาถึงขั้นตอนนี้แล้ว วันนี้เราได้ปฏิบัติกันบ้างนะก็เลยก่อนที่จะแยกย้ายกันไปพักผ่อนใครมีคำถามในเรื่องของการปฏิบัติ สงสัยในเรื่องของการปฏิบัตินะเพื่อจะได้ไม่มีวิจิกิจฉา นะในการลังเลสงสัย ถามก่อนนะสำหรับวันนี้นะ
ยกยกมือขอไมค์ได้นะครับ มีใครสงสัยไหมครับ เข้าใจหมดเลยขอรับ
โอ้พระรุตอธิบายดีมากน่าชื่นใจ หรือไม่ก็อยากจะกลับไปนอนกันแล้ว <laughs> แต่ก่อนที่จะไปหลับคืนนี้นะ มี เรื่องน่าชื่นใจนะเพราะวันนี้เนี่ยได้ของดีมาแล้วก็อยากจะให้พวกเรานั้นชื่นใจไปด้วยเนี่ยมีพระนะ รูปหนึ่งเนี่ยท่านชื่อท่านหมีใช่ไหม พระศิลาใช่ท่านเพิ่งกลับมาจากไปเจริญกุศลที่อินโดนีเซียในวันวิสาขบูชานะได้ไปที่บุโรพุทโธเนาะแล้วก็อันนี้ท่านก็เลย ฝากครูโจมาฝากพระรุตเนี่ยให้เห็นถึง บุโรพุทโธน้อยๆเขาบอกว่า เอ๊ะแล้วเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราระลึกถึงอะไร นะ ฮะเจดีย์ใช่ไหมนะครูโจลองเปิดสิว่าข้างในมีอะไรเนี่ย เอ๊ะ
ทำไมเปิดไม่ได้ล่ะตลอด
อ๋อ เปิดไม่ได้หรอก เพราะไม่ได้เอาฐานมา <laughs> เพราะปกติเนี่ยมีฐานแล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่แต่หยิบมาแค่ หยิบมาแค่เจดีย์ แต่คราวนี้ไม่เป็นไรที่ที่พูดอยู่นี่ก็คือว่า แสดงว่ามาไม่ครบจริงๆนะเนี่ยหรือใครเอาไปซ่อนที่ไหนหรือเปล่านะ ปรากฏว่าข้างในเนี่ยมีพระพุทธรูปแล้วก็ เป็น เป็นพระพุทธรูปอยู่ข้างในของจริงนี่ก็คงจะกลวงนะแต่เวลาที่เราเห็นเนี่ย การสร้างเจดีย์เนี่ยปกติมีอยู่สี่แบบใช่ไหม แต่นี่ก็เรียกว่าอุเทสเจดีย์ก็คือการสร้างสัญลักษณ์ที่ทำให้เราระลึกถึงพระพุทธเจ้านะเวลาเรามองปุ๊บเนี่ยเอ๊ะเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเอ๊ะเราจะระลึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยอะไรเนี่ย อาตมาก็มามองเอ๊ะเราก็เห็น ตอนนี้เราไม่เห็นพระพุทธเจ้าแล้วเพราะว่าลืมมามานะ แต่เราเนี่ยเห็นธรรมะในนี้อะไรบ้างอ๋อเราเห็นยอด ยอดนี้สุดยอดเนี่ย เป็นแปดเหลี่ยมอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของแปด อ๋ออริยมรรคมีองค์แปดหรือมรรคที่แปดสัมมาสมาธิของเราเนี่ย มีหลายหลายฐานเลยแล้วก็มาดูว่า องค์ระฆังเนี่ยมีช่อง สี่เหลี่ยมแต่ละชั้นชั้นละสิบ ชั้นละสิบนี่หมายถึงอะไร ฮะ สิบ ฮะ สิบ จำนวนสิบก็บารมีทั้งสิบได้ไหม ได้นะ อ่า เพราะว่าบารมีทั้งสิบเนี่ยสามารถทำให้พระบรมศาสดาเนี่ย บำเพ็ญเพียรมาเนี่ยสมมุติว่าสี่ชั้นก็บอกโอ้โหสี่อสงไขย <laughs> บำเพ็ญเพียรมาเพื่อที่จะ ตรัสรู้นะถึงอริยสัจสี่แล้วก็มี อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยคือเส้นทางแห่งการตรัสรู้โอ้พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยธรรมะเกิดก็เราก็ได้เห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราใช่ไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งเวลาที่เราพิจารณานะ ที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นพระพุทธเจ้าเราก็จะได้ชื่นใจในธรรม นะกับเราเนี่ย ได้มีธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ทบทวนด้วยนะ อีกอันนึงเนี่ยโอ้โหสวยมากเลย คุณโจโชว์หน่อย นี่ โน่เป็นนิมิตนะให้เราเนี่ยได้ ระลึกถึงเป็นภาพที่ติดอยู่ในใจของเราให้เห็นว่าเนี่ยคือพระพักตร์นะของพระพุทธเจ้าที่ปรุงแต่งมาด้วยการบำเพ็ญบารมีมาอย่างยาวนานเพื่อให้ที่ พบเห็นเนี่ยแม้แต่ศิลปินก็ยังจะต้องทำรูปที่งดงามเห็นแล้วก็เกิดความสงบ นะเกิดความรู้สึกถึงพลัง แห่งความเมตตาในใจ มีพระมหากรุณาที่ยิ่งใหญ่ที่ อยากจะให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยออกจากทุกข์ตามการตรัสรู้ของพระองค์ให้ได้นะ งั้นเราเห็นแล้วเราก็ นึกถึงนะพุทธคุณไม่ว่าจะเป็นพระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิ์ที่คุณความสะอาดบริสุทธิ์ นะความปราศจากกิเลส นะที่เรานั้นเนี่ยจะต้องเดินตามให้ถึงความบริสุทธิ์อันนั้น แล้วก็เชื่อมั่นว่าเราก็สามารถทำได้ นะแล้วก็มาเห็นถึง พระปัญญาที่คุณนะที่สามารถตรัสรู้ธรรม นำธรรมมาสั่งสอนสัตว์ให้รู้ตื่นเบิกบานตามได้ เห็นแล้วเราก็ชื่นใจไปด้วยก็เลยอยากจะมาให้พวกเรานั้นเนี่ยได้ชื่นใจกับความงดงามของ ศิลปิน น่าจะเป็นชาวอินอะไรนะอินโดนีเซียนะอืมเป็นผ้า ภาพพิมพ์นะเนี่ยเป็นภาพแล้วก็พิมพ์ออกมาเดี๋ยวต้องไปใส่กรอบติดไว้ดีๆนะก็ให้เรานั้นอนุโมทนาสาธุ นะแล้วก็ได้ รับถึง ความงามของพระบรมศาสดาของธรรมะ เดี๋ยวคืนนี้นะ เดี๋ยวเรามา แผ่เมตตา นะก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปนะเพราะเรามีบุญกันแล้วนะให้เรานั้นเนี่ยสงบอยู่กับตัวเองนิดนึง นะได้ เรานั้นเนี่ยรักตัวเองนะจึง มาให้ตัวเรานั้นเนี่ยอยู่ในความบริสุทธิ์ของศีลของสมาธิของปัญญา นะแล้วก็ปรารถนาที่จะ พัฒนาตัวเอง นะให้ได้ถึงมรรคผลนิพพานเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ ให้เรานั้น นะ ชื่นใจกับโอกาสดีของชีวิตนะที่เราได้มาให้โอกาสตัวเองในการที่จะ มาปฏิบัติ แล้วเราก็ส่งความรักความปรารถนา ดี ให้กับโยคีผู้ปฏิบัติทุกๆท่านให้กับพระภิกษุให้กับพระอาจารย์ ให้กับผู้ปฏิบัติงานธรรมผู้ประสานงานทั้งหลาย ให้ท่านทั้งหลายได้มีความสุข เช่นเดียวกัน แล้วก็ส่งความรักความปรารถนาดีนะไปให้กับเทวดาที่ดูแลตัวเรา ดูแลสถานที่แห่งนี้นะให้ท่านทั้งหลาย ได้ร่วมอนุโมทนา กับเรา แล้วก็มีความสุข ในพระศาสนานี้ แล้วก็แผ่ให้กับท่านเจ้าอาวาส ให้กับประธานมูลนิธิตามรอยบาทพระศาสดา นะที่มีโอกาส นะดูแลเราให้เรานั้นผาสุกอยู่ในสถานที่แห่งนี้ แล้วก็แผ่ออกไปกว้างๆนะให้กับพระภิกษุ แม่ชีนะสามเณรที่อยู่ปฏิบัติที่นี่ ให้กับผู้ปฏิบัติงานธรรมทุกๆท่าน ให้กับโยคีผู้ปฏิบัติต่างชาติ ที่อาศัยปฏิบัติอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายนะจงมีความสุข แล้วก็แผ่ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายในสถานที่แห่งนี้ในทุกภพภูมิเลยนะ ขอให้ท่านทั้งหลายขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข แล้วก็แผ่ออกไปรอบๆศูนย์ปฏิบัติธรรมรอบๆอ่างทอง แผ่ไปให้ถึง จังหวัดที่ญาติสนิทมิตรสหายของเราอยู่ไปถึงกรุงเทพถึงต่างจังหวัด ทั่วทั้งภาคกลาง ทั่วทั้งประเทศไทย ทั่วทั้งทวีป แล้วก็ทั่วทั้ง โลก แล้วออกไปไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข หายใจเข้าก็ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นะ หายใจออกก็ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข ขอให้ท่านทั้งหลายนะจะเป็นผู้ที่หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้ายมนุษย์รักอมนุษย์รักเทวดาก็คุ้มครองรักษา สัตตายาพิษก็ไม่ก้ำกลาย นะแบบใบหน้าผิวพรรณก็ผ่องใส จิตตั้งมั่นมีสมาธิง่ายนะ ไม่หลงตายนะแล้วถ้าเกิดทำฌานได้ก็ขอให้ไปปฏิบัติต่อบนพรหมโลกได้นะ เดี๋ยวเราจะ มอบการปฏิบัติทั้งหมดในวันนี้นะ บูชาพระพุทธเจ้าเดี๋ยวว่าตามเลยนะ อิมายะ ธัมมานุ ธัมมปฏิปติยา พุทธังปูเชมิ อิมายะ ธัมมานุ ธัมมปฏิปติยา ธัมมังปูเชมิ อิมายะ ธัมมานุ ธัมมปฏิปติยา สังฆังปูเชมิ อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุยาตโย อิทังเมปุญญัง อาสวะขยัง วหังโหตุ อิทังเมปุญญัง นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ มะมะปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง ภาเชมิ เตสัพเพ เมสมัง ปุญญาภาคัง ละพันตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมีความสุข ขอบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้สิ้นอาสวะกิเลส ขอบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ถึงซึ่งพระนิพพาน ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีส่วนแห่งบุญนี้ ทั่วถ้วนกันเทอญ เดี๋ยวเราตั้งใจ กราบพระด้วยกัน ปรับท่านั่ง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิกราบ